บอกโอเค
เอารีบไปเลยพามาคนนึงเลยใครก็ได้เอาอะไรเอาเลยทีนี้เราชิลละมึงจะเอาแท้งอะไรมา
เอาดีว่า
มึงอยากเล่นพามึงก็กดเองเลย
นี่ไงพามันดี
เฮ้ยแบบอะไรวะ
ไอ้เหี้ยพูดมากว่ะ
เดี๋ยวกูซาเลียให้
อันนี้เปิดมาตะกี้นี่อะไรวะตอนแรก
เอ้ยกูไม่ใช่กูซิซิเมท่าให้วับ
เนี่ยชนะแล้วเนี่ยคอมเนี่ยชนะละไอ้เหี้ย
จูโน่เหรอ
ชิวจูโน่อยู่แรง
ได้อยู่ได้อยู่
ตามตามกูไม่ทันนะพี่
เย้
ตามกูให้ทัน
ช่วงแรง
เย้
นะ
ไอ้เหี้ยมึงเป็นเดอะแฟนเหรอไอ้สัส
อันนี้อันนี้หนักกว่าอู้ด้วยนี่
แล้วเดี๋ยววับ
เหี้ย
เฮ้ย
มึงเอาว่ะ ที่แบบนี้น่าเอานี่มามากเลยแอดอะ
ไม่ใครใครใครตายก่อนหมาเปล่าใครตายก่อนหมาเปล่า
โคตรน่าเอาแอดมา
เอางี้กูก็ไม่ออกอีกงั้นกูก็ไม่ออกนี่ดิเอางั้นอ่ะ
เออกูก็ไม่ไปกูก็เล่นอยู่
เออกูไม่ไปแล้ว
งั้นกูก็ไม่ไป
กับเพื่อน
กูไม่ออกละกูออกเกมเลยกูออกเกมเลย
กูหลบกูหลบหลังอ่ะกูหลบหลังกูไม่รู้อ่ะ
กูออกเกมเลยมันจะได้ไม่หมาร้อยเปอร์เซ็นต์
สสสกอร์ห่วยก็หมานะ
โอ
สกอร์ห่วยสุดอะ
โอ้
โอ้
้ ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้
แต่มึงตาย
เอาง่ายเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้
คนแรกมึงเหมือนก่อนกูไง
เดี๋ยวดูเอาง่ายเดี๋ยวดู
เฮ้ยมันไม่ใช่แมตช์นี้วะ
ดูดูการบีเพื่อนดูการบีเพื่อนนี่เฮียดูการบีเพื่อนโอ้โห
เออ สู้เว้ยเฮ้ย
วับวับ
เอ้ยไม่คุยกับใครวะเฮีย
วับ
บ้าบ้าบ้า
เอา
ไม่วับอ่ะ
ได้มันได้มันได้
ได้อยู่ได้อยู่มามามา
กูกู
มันมันผ่านวงไง
กูไม่ได้วาร์ป เหี้ย ทันอยู่เว้ย
มันมาฝั่งไหนวะฝั่งขวาบน
โอ้ยจังควีนเหรอ
โอ้วางไปดูนะ
วีอีกแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
เหมยตัวหนึ่ง
อุ้ยโอ้โห
ไม้กูไม้กูไม้
ฮิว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 
ไม้กูหนาตัวไหนไม้กู
ฮิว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 
ของกูหมด
เฮ้ยจะตาย
กูจะตายว่ะ
เฮ้ยจูโน่หนึ่งสวย
เดี๋ยวจะเจอตายจะเนอตาย เฮ้ยกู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 
อยู่หน่อยอยู่หน่อยสวยมากเอาแทงเอาแทง
ฮิวฮิวฮิว สวยสวยสวยแทง
ตายสอง
ไอ้ม่วงม่วงม่วงใส่แทงหน่อยม่วงใส่แทงหน่อย
แทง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  มาเล่นบาชั่นมาเล่นบาชั่นระวัง
กัดเกียร์
เอาตัวเดียวกันก่อน
เฮ้ยมันบัชชั่นขึ้นมา ตรงนี้ตรงนี้
เอาตัวไหนกูเอาไปชั่นให้ได้ไม่ต้องสนใจมันอ่ะ
สวยสวยสวย
เฮ้ยง่ายจัดง่ายจัด
กูว่าแม่งไม่ใช่แล้ว
เฮ้ย
ไม่ใช่ฮาร์ปแล้วอย่างเงี้ย
สี่มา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 สี่
ทีโก้ทีโก้โก้
สองตัวสองตัว
มา
โก้โก้
สองตัว
สิไอ้จูโน่จูโน่
อยู่แล้วอยู่แล้วสวยนะ
ไอ้เอ้ย
เหมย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 
เอ้ยม่วงสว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 ย
ไม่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 เอาเหมยกันเหมยกัน
ทีแทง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 
ม่วงสวยม่วงสวย
สวย
แทงแทงเลี้ยงว่ะเอา
เอ้ยเลี้ยงเลี้ยงได้นะเลี้ยงได้นะไม่เป็นไร
ไม่ทันแล้ว เล่นฮัทเล่นฮัท
ไปตายเพื่อน
เมอร์
คิว
เอ้ยมือซี่ได้
ซี่เมอร์ซี่เมอร์ซี่ตาย
แต่
ไหมมือซี่สวย เอ้ยเอ้ยไรฮัทไรฮัทเลย
เอาหิวอยู่เอา
แทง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 กูเลยเข้าแล้วแทงแทงเลยแทงเลย
ไรฮัทเลยไอ้ไอ้แม็กแม็กไรฮัท ไรฮัทไรฮัท
เอาหิวไว้อยู่เอาหิวไว้อยู่
ไม่รู้มันเล่นให้เรามีกำลังใจก่อนนะเฮ้ยเมอร์ซี่โดน
ช้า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 เอ้ย
เข้าไฟเข้าไฟ
ชูดเหรอ
ในไซส์ในไซส์เหมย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 
เข้าไฟไปอยู่ในไซด์ไปดูในไซด์ไปดูในไซด์กูไปแฟงกูไปแฟงหลัง
ติดไซส์อยู่ติดไซส์อยู่
เอาตัวไหนเอาตัวไหน
ตายตาย
ตายสอง อยู่ในไซด์ไว้อยู่ในไซด์ไว้
มาซี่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 
มาที่มาที่ตายได้ตายได้
มือซี่หนึ่งมือซี่หนึ่ง
ตายมาซี่ตายไม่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 
เอาแทงเอาอะไรฮะได้อยู่เอาอะไรฮะได้อยู่สวยแล้วฮะตาย
แทงแทง
อะไรของมันวะ
เรียบร้อยที่
ว้า วเล่นเล่นแมตช์เดียวไม่ต้องกดดันนะเค
มึงดูกูฮิวดิ
เชี่ยโคตร
ไม่ดู ไอ้กูเล่น
ฮิวเลยน่ะ
กูเล่นอะไรไม่ได้เลยเว้ย อะไรอ่ะ
ไม่มึงม่วงไง เน้นม่วงไง
เอ้ยว้าบ้าบับ
ครับโอเค
ไอ้เหี้ยมึงมึงไอ้สัตว์เอ้ยไอ้เหี้ยมึงแม่งไอ้เหี้ยตัวโจ๊กว่ะ
ไม่มันใช่เหรอวะทีมฮาร์ฟหรอไม่ไม่ใช่เลยเว้ย
ไอ้เหี้ย
ไม่ใช่
ไม่น่าใช่แล้วไอ้เหี้ย
ไม่ใช่
ไม่ใช่เลย
เอาอะไรมาใช่อ่ะ
ครับพี่ย้อนเข้ามาเลยครับพี่
หาแม่งมาอยู่สายอื่นแล้วมั้งไอ้เหี้ย
นะกูเล่นแอนนาแล้วกัน
แป๊บนึงไอ้เหี้ยเชิญมาผิดทีมมั้ยเนี่ย
อุ๊ดใช่ปะเนี่ย
ผิดทีมก็เหี้ยแล้ว
เออ
เอาอีกต่อ
ขวาขวานะ ขวาขวานะกูล้วงหลังอย่างเดียวนะ โฟกัสฮิวนะกูอะเอาตัวไหนบอก
ได้กูกูซ้ายแต่กูซ้ายเล่นซ้ายนี่ให้
รอเล่นกับเพื่อนอะ
โอริสา
น้องวิสา
เอ้ยโอลิสาโอลิสา
กระบัวจังแรด
จัง
เหมย
ตัวไหนตัวไหนโลบอก
กับเมอร์ซี่
กูรอปอนเข้าเนี่ย
เอาตัวไหนเอาตัวไหน
บัวง่ายสุดอะ
ไม่ไม่มึงเห็นก่อน
ม่วง
เข้าเลย
ให้มึงเห็นก่อนตอนนี้
แล้วม่วงแล้ว
เข้าเลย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 
ม่วงแล้วม่วงแล้วจัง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 หนึ่ง
แต่แล้วตาย เอาเมอร์ซี่
มาสิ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 
บัวได้ไหมบอล
จังจัง
พี่บัวโล
มาสิมาสิ
แรดอยู่บนจังแรด
พี่บัวโลพี่บัวโล
บัวตายบัวตาย
สิมาสิ
มือซี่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 ตาย
เมยเมยเมย
เหมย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 
ยึดตายไปยึดตายไปยึดตายให้ยึดตายให้ไปเลยยึดตายให้ไปเลยไปเลยยึดตายให้
โอลิสาเลยโอลิสาเลยโอลิสา
ตายเพื่อน ไป
สวยงาม
ไม่มัน
โอ้มึง
กลัวหมากันเหรอวะไม่ตายสักคนเลยเนี่ย
อะไรอ่ะ
กลัวเป็นหมาเหรอ
เขาไม่นึกว่าเป็นหมาหรอกเขาจะดูว่าไอ้เหี้ย
เออว่ะไอ้เหี้ยเราอันนี้เป็นหมาดิว่ะ กูก็ลืม
เล่นเซฟเป็นจัดเลยเหี้ย เอาเอาจังแรกแหลมแหลมแหลม
ตายมีเหรอ
เออ
เฮ้ย
โอ้เยอะเยอะเยอะ
ระวังหมานะระวังหมานะเอ้ยมันเป็นรูอย่าเข้าโอเค
สวยสวย
อีโก้
ได้เพื่อน
หัวโอ้โหไอ้เหี้ยมึงโคตรสวย
เออ
โอเคสวย
อะมึงไอ้นี่ให้กูโคตรสวยอะไอ้เหี้ย
ตายตายตายเพื่อน
ไรมาต้าเลี้ยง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 กูจะตายวะ
เอาไว้
ดีครับดีครับ
ฆ่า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 เลยฆ่าเลยฆ่าเลยฆ่าเลย
อะไรอ่ะ
ฆ่าเลยฆ่าเลยฆ่าเลย
ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลยสัส
เออกลับ
เฮ้ยใครตายอ่ะเฮ้ยใครตายอ่ะ
กูนี่ไงไอ้เหี้ยก็กูฆ่าไปสามมาถือว่าทำประโยชน์ให้
ไม่ตาย ไม่ตายไม่ตาย
เขาแบนอะไรไปบ้างนะ
ทีมมา
แบนซาเลีย
แบนซาเลีย
แบนคิริโกะ
ซาเลียคิริซาเลียคิริโกะใช่
แบน กิริโกะ
ปลาลาใครต่อยได้กูต่อยไม่ได้
เฮ้ย
เอาเจอเจอเจอ
กูทำได้กูทำได้
ฟาลาเอ้ยเวนเจอร์เวนเจอร์ไม่มีโอเค
เจอเจอเจอ
จูโน่ได้ไหมจูโน่
อยู่กูสามตัวอยู่กูสามตัวอยู่กูสามตัวด้านหลัง ใจเย็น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 เล่น safe หน่อยเราแหลมละ
เออ
ค่อยๆตัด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 สวยสวย
อันติกูจะมาอันติกูจะมา
เล่นไปเล่นไป
เลี้ยงไอ้ฟอด ไอ้เหี้ยแล้วไม่ให้กูด้วยนะไอ้สัตว์
โอ้โหโคตรดีเหี้ยโคตรบูลลี่อ่ะไอ้เหี้ยโคตรบูลลี่อ่ะ
ไอ้เฮียบูลลี่จัดไอ้เฮีย
โคตรบูลลี่อ่ะไอ้เหี้ยใครไปนั่งขี้ใส่หน้ามันวะ
จีจีอะไรยังไม่จบ
ไอ้ไอ้วูดไอ้เหี้ย
ไอ้อูดเอามึงไปบัฟมันแล้วเนี่ย
โอ้โห
อ๋อมันสามตาเหรอ
อ้าว
ทำไมตายแล้วเล่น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 กี่ตานะตายแล้ว
สามตา สาม
สามสาม
สาม
อ๋อกูไม่ได้จำเลยเนี่ย
The snow here is quite mild compared to the ice.
โทษครับ
ไอ้เหี้ยหัวกูรั่วจัดเลย
โอ้โหโคตรบูลลี่อะพิมพ์เงี้ยโอ้โห
นึกว่าจบยังไงนึกว่าจบ
โอ้โห โอ้โหสงครามจิตวิทยาจัดไอ้เหี้ย
เอาขอโทษแล้วไงกูไม่รู้
บัฟบัฟ เอาไม่มี
เออกูลืม
ไม่เป็นไรเพื่อนไม่เป็นไร
กูว่าแต่จีจีอะไรของมึงเนี่ย
ไปบนกันเลยไปบนกันไปบนกันเดี๋ยวกูไปอ้อมหลัง
ได้เพื่อน
บนอะไรเอาบนอะไรหัวหมูหัวหมา
เนี่ยเนี่ยบนเนี่ยเออเนี่ยหัวมึงก่อนเลย ซ้ายไม่มีดูให้อยู่
มันนี่วาร์ปด้วยนะเอ้ยมันมันเอาไอ้
เข้ากลางมาเข้ากลางเข้ากลาง
มันควีนมา ตอนเนี้ยไอ้
เอาอูโน่อูโน่ได้นะ
เอาพร้อมไหมพร้อมไหม
เอ่อเอ็กโคง่ายสุด
เมอร์ซี่เมอร์ซี่เมอร์ซี่ได้
พร้อมไหม
เอ็กโคอุ้ย
ไหมสวย
เฮ้ยไอ้โคไอ้โคไอ้โคโค
กูเล่นอีโก้ไงกูเล่นอีโก้
ม่วงม่วงหมดม่วงหมด
กูเล่นอีโก้ไง
ม่วงโคตรสวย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 
ช่วยกูหน่อยดิเฮีย
เจ็บเจ็บ
ตายแล้วเพื่อน
ม่วงโคตรสวยม่วงโคตรสวยม่วงสวยมาก เฮ้ยตายหน่อยก็ได้สักตัวกูไม่อยากเป็นหมาคนเดียวอ่ะ
เออเป็นหมาแล้วชนะก็ดีแล้ว
หมาปอน
พ่อมึงอ่ะ
หมาปอน
แล้วมันเปลี่ยนกันเป็นว่าเล่นเลย
พ่อมึงอ่ะ
ปัดปัดปัดกินกันเลยปัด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 
มึงดูดิมันเปลี่ยนกันแบบ เปลี่ยนแบบเป็นว่าเล่นเลยเฮีย
เชี่ยแม่งไอสัตว์ดู
เขามาเอาประสบการณ์ขำๆไอ้เหี้ยให้เกียรติเขาหน่อย
หรือว่าเราเจอหนักกว่านี้เราเลยอันนี้วะมีแบบระบบแอนตี้อ่ะ
รอก่อนนะเพื่อน
จะเข้าระบบจะเข้าระบบจะได้
เอากูบอกเข้าตอนไหน
โอ้ยัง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 มัน
วะ
สามสอง
ยังไกลอยู่เลยเหี้ย
หนึ่ง
อุ้ยอือหือโดนระเบิด
ไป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 
อุ้ยกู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 
ตาย
เอาตัวไหนพูดดิเอาตัวไหนพูดดิ
มาสิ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 
มาสิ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 
แหมสัตว์เงียบกันหมดเลยเฮีย
ตาย
เมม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 อยู่
เมมไม่เหี้ยเมมอยู่ไม่ใช่หรอเมมอยู่ไอ้เหี้ยเมมจัดอ่ะ
ต้องต้องต้องแก้นะมันเป็นสันดานเสียทำไมพูดอ่ะ
ปากมันกระตุกไม่ได้ปาก ปากมันไม่ออก
ถอยได้นะเล่นเล่นอะไรแล้วค่อยๆถอยเล่นเก็บบันตีแล้วค่อยๆถอยเล่นเก็บบันตีแล้วค่อยๆถอย
ไม่แหลมไม่แหลมไม่แหลมเราเล่นสูงกันแล้ว
อ๋อ
เฮ้ยเอา
เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย
มันซีตาย
ไอ้เหี้ยจังไรเจ็บแล้ว
เอาว่าเออเออเออเอาเอาเลยมึงเอ้ยเอา
เปิดทำไมอ่ะอีโก้อันนี้เปิดอีโก้นะ
มึงอ่ะอุดมึงอ่ะ
อันนี้เปิดอีโก้นะ
มึงอ่ะอุดมึงอ่ะ
เฮ้ยใครตายเออมึงมีเพื่อนแล้วอ่ะไอ้ปอม
เฮ้ยเฮียมีเพื่อนแล้วเว้ย
แต่กูไม่ตายคนแรกเว้ยกูไม่ตายคนแรก
อันตีมีอันตีไหม
มึงลองดูไอ้เวฟดิไอ้ปอนมึงลองมึงลองมึงลองดูไอ้เวฟดิ
<laughs> แม่ง แม่งทวนกฎเลยอ่ะ
เฮีย
ไม่มึงลองหันหน้าแข่งกันดิ
เฮ้ยมันเอาอะไรครับมา เอาเลยปะเอาเลยปะเข้าเลยไหม
เข้าเลย
สามสอง
เปิดตีนะเปิดตีนะ
เข้าเลยเข้าเลย อุ้ยน่ากลัวน่ากลัว
เฮ้ย
ไม่อยากเป็นหมาไม่อยากเป็นหมา
กูโดนสิ่งที่มันทิ้งไป
ไอ้ตรงไหนมันโผล่ขึ้นมาไอ้
หมาเยี่ยหมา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 เยี่ยหมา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 
โอ้ อ้าว กูไม่ใช่หมาตัวแรกแล้วกันนะ
มึงก็เป็นหมาสามตัวน่ะ <laughs> มึงก็เป็นหมาสามสามสามตัวน่ะ
กูพูดเกมเลยอ่ะ จี จี แม่งดูเหยียดไหม
ไอ้สัตว์ดูเหยียดกว่าเดิมอีกไอ้เหี้ยกูเกมอ่ะ
โอ้โห
ดูดิดูกูเกมอ่ะมึงแบบแบบ
เหยียดตรงไหนวะ
เฮ้ย
แตกต่างอ่ะ
กูเองกูเอง
คนนี้เขาเจนี่ว่ะโคตรเอาอ่ะ
อุ้ยกูห้าสิบเอ็ดเลยเหรอวะมึงดูดิ eliminate กูอะ
รอเหี้ยอะไรอ่ะ
เอ็ดไม่อะ
ฝั่งนั้นตายกันเยอะจัดไอ้เหี้ย
แต่กูว่ากูทำคิวเยอะกว่าเอ้ยทำไมกูไม่ได้วะ กูได้สี่
อืมอะไร